กราบสวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตรีสาวลาวสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยิน ที่มีข้องใจของน้องตีในการไปเที่ยวของแต่ละพื้นที่นะคะของแต่ละพื้นที่ของประเทศไทยนะคะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะตีไปที่จังหวัดลพบุรีเนาะจังหวัดลพบุรีก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านน้องตีออกจากที่บ้านหรือว่าที่ชัยภูมินี้ออกจากที่นี่ประมาณตีสามนะคะประมาณตีสามแต่ไปถึงที่พระปรางสามยอดสี่โมงนะคะเกือบสี่โมงเย็นเกือบสี่โมงเย็นเพราะว่าไปแวะที่ท่านเส้นทางรถไฟลอยน้ำอยู่ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนาะแต่แต่ตีพิมพ์ผิดนะคะต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นี่จะอยู่ที่บ้านโคกอยู่ที่บ้านโคกสลุยตำบลโคกสลุยนะคะนั่นแหละค่ะแต่ว่าตีไปแต่ละพื้นที่นี่ตีตีไปหลายพื้นที่แล้วนะคะทางภาคอีสานนี่ยังไม่ครบหรอกนะคะแต่ว่าตีก็ไปทางภาคกลางบ้างก็มีแล้วนะคะภาคกลางก็อย่างเช่นลพบุรีชลบุรีระยองอย่างนี้ค่ะอย่างภาคเหนือกับภาคใต้นะคะที่ตียังไม่ไปกับกรุงเทพนะคะกรุงเทพนี่ตีแค่ขับรถผ่านๆไปเฉยๆนะคะวันไหนไปกรุงเทพเดี๋ยวตีจะทักทายสบายดีพี่ๆเพื่อนๆอีกครั้งนะคะก่อนจะไปกรุงเทพนี่ตีจะขึ้นไลฟ์สดแล้วก็ทาบทามถามสถานที่ท่องเที่ยวจากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านตีจะขอศึกษา อีกนิดนึงนะคะระหว่างกรุงเทพนะคะทุกคนกรุงเทพนี่เพื่อนว่าเป็นเมืองใหญ่เมืองสวยเมืองงามเมืองฟ้าเมืองสวรรค์เลยนะคะกรุงเทพอันนี้จะเป็นดังคำล่ำลือของเพื่อนจริงๆหรือเปล่าเท่าที่ดูตามช่อง YouTube ตามโทรโทรทัศน์ทีวีหลายๆช่องก็โอ้โหบอกได้เลยว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่สวยงามแล้วก็เป็นเมืองที่ใหญ่โตมากๆเลยนะคะกรุงเทพนะคะ นะคะเดี๋ยวเราขอคืนมาสู่ที่ลพบุรีกันก่อนนะคะก่อนการไปการเดินทางของเราแต่ละครั้งก็ต้องแวะอยู่แล้วใช่ไหมคะทุกคนต้องแวะปั๊มน้ำมกน้ำมันพักรถพัก เหนื่อยหาอะไรอยู่อะไรกินตามปั๊มน้ำมันอย่างเงี้ยค่ะทุกคนหรือว่าตามถนนหนทางหรือว่าเราไปเที่ยวแต่ละพื้นที่นะคะเท่าที่ตีสังเกตดูนะคะแต่ละพื้นที่นี่มีนะคะ เพื่อนจะมีสัญลักษณ์ไว้นะคะทุกคนสัญลักษณ์อย่างเช่นปั๊มน้ำมันเนาะไม่ต้องพูดอะไรไกลเลยนะคะทุกคนอย่างเช่นปั๊มน้ำมันเนี่ยเพื่อนจะมีที่จอดรถใช่ไหมคะที่จอดรถสำหรับผู้พิการแล้วก็ห้องน้ำสำหรับผู้พิการอย่างเงี้ยทุกคนนั่นแหละค่ะเท่าที่ตีสังเกตเห็นนะคะหรือว่าตามสถานที่สาธารณะนะคะไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถนะคะที่จอดรถหรือว่าห้องน้ำเพื่อนก็จะแยกออกของคนพิการต่างหากแต่ว่าเท่าที่ตีสังเกต ตีเข้าใจอยู่ว่า อ่าที่คนพิการจะจะมีรถเข็นใช่ไหมบางบางบางปั๊มก็อาจจะทำเป็นสีฟ้าบางปั๊มก็อาจทำเป็นสีแดงใช่ไหมคะทุกคนและอีกอันนึงที่ว่าเป็นรูปคนผู้หญิงนะคะทุกคน รูปคนผู้หญิงเนี่ยน้องตียังข้องใจอยู่ว่าเป็นรูปคนผู้หญิงที่อยู่เป็นสีสีไว้เท่าที่ตีไปเห็นเป็นสีแดงไปหรือเปล่านะคะเพราะว่าเป็นรูปคนผู้หญิงนะคะอ่า เป็นมันจะเป็นสองห้องนะคะทุกคนจะเป็นสองห้องนั่นแหละค่ะ แล้วก็ตีก็เพิ่งรู้จากพี่พี่ เอฟ ซี นะคะว่าสัญลักษณ์นี้เป็นสัญลักษณ์ที่ ได้รับการยอมรับจนทั่วระดับสากลหรือว่าทั่วโลกเลยนะคะแต่น้องตีขอบอกว่า ถ้าตีไม่ได้มาอยู่ที่เมืองไทยนะคะตีก็ไม่รู้นะคะว่าสัญลักษณ์นี้หมายถึงอะไรนะคะเพราะว่าตีก็เป็นเด็กสาวบ้านป่านะคะเด็กสาวบ้านนอกคอกนาบ้านป่าอย่างนี้นะคะทุกคนไม่ได้ศึกษาเกี่ยวกับสัญลักษณ์นั้นสัญลักษณ์นี้นะคะถ้าตีไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้เดินทางตีก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าสัญลักษณ์นี้เป็นหมายความว่าอะไรนะคะตีก็ได้คำแนะนำจากพี่พี เอฟ ซี หลายคนนะคะแล้วก็ปั๊มน้ำมันจะมีทุกปั๊มน้ำมันเลยนะคะแล้วก็ตามสถานที่สาธารณะนะคะทุกคนไปดูบรรยากาศกันเลยนะคะเดี๋ยวตีพาชมนะคะบอกได้เลยว่าปั๊มน้ำมันอยู่ที่เมืองไทยมีสะอาดสวยงามงามตานะคะที่ของอยู่ของกินเยอะแยะมากมายแล้วก็มีการบริการเซเว่นเซเว่นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะทุกคนไปเลยค่ะ ตอนนี้น้องตีก็มาถึงปั๊มน้ำมันที่หนองบัวโคกแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านก็บรรยากาศตอนเช้าๆพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะทุกคนนี่ค่ะบรรยากาศตอนเช้ามากเลยนะคะก็ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงครึ่งนะคะนี่ค่ะเพิ่นจะมีป้ายบอกอย่างนี้เลยนะคะห้ามจอดข้างในนะคะถ้าจอดข้างในโดนถล่มเละเทะแน่นอนเลยนะคะทุกคนนี่ค่ะนี่ค่ะก็คือเพิ่นเขียนว่าตัว P เนาะเพิ่นเขียนว่าตัว P นี่ค่ะทุกคนเขียนอย่างนี้ค่ะตัว P แล้วก็เป็นรูปผู้หญิงน้องตียังไม่รู้จักความหมายนะคะพี่ๆเพื่อนๆคนไหนหากรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกตีได้นะคะอันนี้น้องตียังข้องใจอยู่นะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านสำหรับอะไรสำหรับผู้หญิงหรือเปล่านะคะอันนี้น้องตีรู้แล้วนะคะน้องดีรู้ชัดเลยนะคะว่าสัญลักษณ์นี้คือสำหรับคุณที่จอดรถสำหรับคนพิการนะคะเป็นสีฟ้านะคะปั๊มนี้นะคะบางปั๊มเพิ่นจะสีเป็นสีแดงนะคะทุกคนนี่ค่ะเพิ่นจะมีสองสองสองเขาเรียกว่าสองป้ายให้ดูเลยนะคะเป็นตัว P เลยนะคะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัว P เหมือนกันนะคะแต่ว่าความหมายคำว่าตัว P นี่คืออะไรนี่น้องตียังงงอยู่นะคะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกตีได้นะคะน้องตีต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่ให้คำแนะนำมาโดยตลอดนะคะอันนี้ปั๊มน้ำมันอยู่ที่นี่ก็มีค่ะ จะมีสองห้องนะคะสองห้องจะมีสองห้องนี้ห้องสำหรับคนพิการผู้หญิงและผู้ชายหรือเปล่านะคะมันมีสองห้องนะคะเนี่ยจะมีสัญลักษณ์บอกนะคะ นี่ค่ะปั๊มน้ำมันอยู่ที่นี่บอกได้เลยบรรยากาศดีมากเลยนะคะอันนี้ปั๊มน้ำมันอยู่ที่หนองบัวโคกนะคะอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะคะอันนี้หมากอะไรคะเนี่ย ใบเหมือนใบตาลเลยนะคะแต่ไม่รู้ว่าเป็นหมากอะไรหมากเยอะมากเลยนะคะ หมากหย่อนตักใต้เลยนะคะ ค่ะ ใบเหมือนใบตาลเลยค่ะทุกคนต้นก็เหมือนต้นตาลนะคะ แต่ว่าหมากไม่ใช่นะคะหมากมันเป็นห่วงยาวลงมาเลยนะคะบรรยากาศในปั๊มนี้แบบบอกได้เลยว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะปั๊มน้ำมันแต่ละปั๊มนี่การ ออกแบบก็แตกต่างกันนะคะบางปั๊มก็ไม่มีนะคะสระสระน้ำแบบนี้นะคะเพิ่นเรียกว่าอะไรเนาะ <laughs> เนี่ยค่ะเพิ่นจะมีน้ำตกให้ชมแล้วก็มีปลาสวยมากๆเลยนะคะปลามีปลาทองด้วยนะคะปลาทองปลาแดงนะคะปลาแดงด่างขาวนะคะทุกคนนะคะน้องตีก็ไม่รู้หรอกนะคะว่าเพิ่นเรียกว่าปลาอะไรนะคะแต่ว่าปลานี้เป็นปลาที่เพิ่นเรียกว่าปลาเลี้ยงไว้สำหรับอ่าประดับหรือเปล่านะคะทุกคนโอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆนะคะกินได้ไหมคะเนี่ย <laughs> กินได้ไหมคะปลาเนี่ยเรียกปลาอะไรนะคะนะคะบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะแต่ละปั๊มแต่ละพื้นที่การออกแบบปั๊มก็ไม่เหมือนกันนะคะบางพื้นที่ก็มีน้ำตกมีปลามีอะไรให้ผู้คนได้ชมแบบผ่อนคลายอารมณ์อย่างนี้นะคะทุกคนแต่ว่าสถานที่จอดรถนี้เพิ่นเน้นมากเลยนะคะสถานที่จอดรถนี่กว้างมากๆแล้วก็โดยเฉพาะเซเว่นนะคะเซเว่นนี้บอกได้เลยมีแทบทุกปั๊มเลยนะคะมีแทบทุกปั๊มเลยเท่าที่ตีสังเกตนี้น่าจะมีแทบทุกปั๊มนะคะบางถ้าจะไม่มีก็มีน้อยนะคะนะคะแล้วก็การเดินทางของเราแต่ละครั้งเราก็ต้องเข้ามาอยู่แล้วนะคะทุกคนเข้ามาพักผ่อนนะคะพักรถนะคะสถานที่ก็คือปั๊มน้ำมันอย่างเดียวเลยนะคะทุกคนใครก็ต้องแวะอยู่แล้วนะคะการเดินทางแวะปั๊มน้ำมันนะคะนี่ค่ะโอ้โหปลาสวยมากๆเลยค่ะนี่ค่ะมีแต่ตัวสวยๆงามๆใหญ่ๆมากๆเลยนะคะน้ำก็สะอาดสะอาดนะคะทุกคนนะคะมีที่ระบายน้ำด้วยนะคะนี่ใช่ที่ระบายน้ำก็มีอยู่ข้างใต้เนี่ยอู้ปลาตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะดูชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะคะอันนี้ปั๊มน้ำมันอยู่ที่หนองบัวโคกนะคะก็แต่ละพื้นที่นะคะแต่ละพื้นที่นะคะนี่ค่ะน้องตีก็ยังข้องใจสัญลักษณ์นั้นอยู่นะคะทุกคนที่ว่าเป็นรูปผู้หญิงสีแดงนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านคนไหนหากรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกน้องตีได้นะคะหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดตีก็กราบขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะบอกได้เลยว่าตามสัญลักษณ์แต่ละพื้นที่นะคะน้องตีก็บอกได้เลยว่าถ้าเป็นคนลาวนะคะหรือว่าแรงงานลาวหลายๆคนที่ข้ามมาฝั่งไทยนะคะส่วนมากก็มาจากบ้านนอกคอกนานะคะบ้านนอกคอกนาเกี่ยวกับสัญลักษณ์ทางฝั่งไทยนี่คนลาวอาจจะไม่รู้หรือว่าเกี่ยวกับสากลนะคะนี่ค่ะเพื่อนยอมรับถึงระดับสากลเลยนะคะทุกคนเนี่ยค่ะป้ายสัญลักษณ์นี้นะคะที่ที่มีรถเข็นแล้วก็มีตัว พี สีแดงเนี่ยก็คือเพื่อนยอมรับไปทั่วโลกเลยนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าต่างชาติหรือต่างประเทศเพื่อนให้ความสำคัญอย่างมากเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านน้องตีก็เลยเก็บคลิปนี้นะคะมาแชร์ประสบการณ์สำหรับผู้คนที่ยังไม่รู้นะคะใครที่ยังไม่รู้ก็สามารถรับรู้ได้นะคะโอ้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านหากน้องตียังอธิบายแบบไม่ครบถ้วนนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะคะคอมเมนต์มาใต้คลิปบอกน้องตีได้นะคะเผื่อคลิปหน้าน้องตีจะได้นำมาเป็นบทเรียนแล้วก็นำมาเป็น ข้อคิดหรือว่านำมาเป็นแบบอย่างนะคะแบบอย่างในการทำคลิปต่อไปนะคะจะเป็นข้อมูลนะคะเป็นข้อมูลนะคะถ้าตีพูดผิดก็กราบขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะปั๊มน้ำมันที่นี่บอกได้เลยเป็นปั๊มน้ำมันที่สสวยงามสะอาดนะคะสะอาดมากๆเลยนะคะดูนะคะพี่ๆเพื่อนๆขนาดบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะนี่ค่ะนะคะจะมีเซเว่นร้านอาหารร้านกาแฟกาแฟอะไรให้กินแบบครบถ้วนครบวงจรเลยนะคะเนี่ยนี่ก็บริการน้ำมันนี่ก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะทุกคนเนี่ยเนี่ยแล้วก็อันนี้เนี่ยเนี่ยสัญลักษณ์นี้น้องตีก็ยังไม่รู้เลยนะคะสัญลักษณ์นี้ก็คือมันเป็นแบบครอบครัวหรือเปล่านะคะแต่ว่าอยู่บนป้ายบนป้ายเลยนะคะทุกคนอยู่บนป้ายเลยค่ะใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกน้องตีได้นะคะทุกคนน้องตียังไม่รู้นะคะน้องตียังไม่รู้เกี่ยวกับป้ายนี้นะคะป้ายนี้ค่ะตอนนี้น้องตีก็กลับมาจากลพบุรีนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมาถึงที่นี่ก็ประมาณสี่ทุ่มนะคะประมาณสี่ทุ่มนะคะสี่ทุ่มสี่ทุ่มกว่านะคะอันนี้ก็คือบรรยากาศยามเย็นนะคะอยู่ที่ปั๊มน้ำมันอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิอยู่ที่ตัวเมืองชัยภูมิเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเส้นโดยปั๊มน้ำมันนี้ก็อยู่ตั้งอยู่เส้นทางหมายเลขสองศูนย์หนึ่งนะคะชัยภูมิแก้งคอนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนี่ค่ะนี่คือบรรยากาศแต่ละปั๊มนะคะโอ้ยดูดิค่ะความสะอาดสะอ้านนะคะตามทางเท้านะคะกับตามทางเท้าหรือว่าตามสถานที่จอดรถต่างๆนะคะสะอาดงามตาสวยงามนะคะไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องในนะคะแต่ละปั๊มจะมีไว้เลยนะคะทุกคนนี่ค่ะจะมีป้ายบอกเลยนะคะนี่ค่ะจะมีป้ายบอกมีรูปคนผู้หญิงแล้วก็ตัวพีแล้วก็รูปรถเข็นนะคะบอกได้เลยว่าใครอย่าไปจอดนะคะห้ามจอดนะคะคนปกตินะคะจอดได้เฉพาะคนพิการและผู้ป่วยหรือเปล่านะคะความเข้าใจน้องตีนี่ว่าที่เป็นสีแดงผู้หญิงใช้ไว้สำหรับผู้หญิงที่ว่ามีท้องหรือเปล่านะคะท้องนะคะหรือแม่มารสำหรับแม่มารหรือว่าสำหรับผู้ป่วยหรือเปล่าผู้ป่วยผู้ป่วยอย่างเงี้ยค่ะทุกคนน้องตีก็ยังไม่รู้ความหมายนะคะนะคะดูนะคะทุกคนอันนี้จะเป็นตัวหน้าเซเว่นนะคะตรงนี้จะอยู่แถวหน้าเซเว่นนะคะนะคะรถจะจอดแบบนี้เลยนะคะโอ้ยสะอาดมากๆเลยค่ะเนี่ยก็ดูก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะทุกคนนี่ก็คือปั๊มน้ำมันอยู่ที่นี่นะคะแต่บริการยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำไม่ว่าจะเป็นเซเว่นนะคะนะคะโอ้ยดูค่ะครบเครื่องจริงๆเลยนะคะมาถึงจุดนี้น้องตีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะข้อมูลน้องตีอาจจะไม่ครบถ้วนนะคะการใช้ศัพท์ภาษาก็จะจะมีทั้งภาษาไทยภาษาลาวผสมปนเปกันถ้าหากพี่ๆเพื่อนๆคนไหนไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์มาบอกตีได้นะคะ ก็จากกันไปด้วยบรรยากาศอยู่ที่ปั๊มน้ำมันจังหวัดชัยภูมิชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะเนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นสีฟ้านะคะเนี่ยค่ะตรงนี้นะคะอันนี้จะเป็นสีฟ้าส่วนซ้ายมือจะเป็นสีแดงอย่างนี้ค่ะเนี่ยค่ะอันนี้ก็บ๊ายบายค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ